พี่เป็นหนุ่มเมืองศรีสะเกษ หากินทั่วแดนทั่วเขตหนุ่มศรีสะเกษขาดคู่เคียงกาย ไปอยู่ที่ไหน สาวใดก็ไม่เลี้ยวแล ไปอยู่ที่ไหน สาวสาวก็ไม่เลี้ยวแลจะคลองความแก่อีกนานแค่ไหนฉันคงตรอมใจต้องตายแน่ๆ พี่ขอวอนทั่วแดนทั่วเขตหากสาวเจ้าไม่สมเพศหนุ่มศรีสะเกษหมดสิ้นความหมาย สาวไม่ปราณีพี่นี้คงต้องหนาวตาย สาวไม่ปราณีพี่นี้คงต้องหนาวตายหนาวปีนี้พอสู้ทนไหว หนาวปีต่อไปพี่คงตายแน่